สวัสดีครับ ผม Pituk Wisetrueangrong ยูทูบเบอร์สไตล์โหดมันฮานะครับ วันนี้ก็มาแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับ แนะนำช่อง เนื้อหาในช่องผมก็จะมีเรื่องธนู ตกปลาซ่อมรถก็จะจัด playlist แยกกันออกไปนะครับ ปัจจุบันก็เป็นช่างซ่อมรถบรรทุกของบริษัทศรีทรัพย์ขนส่ง ไม่ได้เรียนช่างมาโดยตรงครับ เข้ามาสู่วงการซ่อมรถได้จากการเป็นเด็กอู่ครับในอู่แถวๆโคราชนะครับ อู่ในเขตโคราช เริ่มทำงานเกี่ยวกับการซ่อมรถมาตั้งแต่อายุ 13 นะครับ ก็ทำงานเมื่อก่อนก็จะซ่อมรถ เล็กนะครับ เมื่อก่อนก็จะเป็น รถบรรทุก6ล้อเล็ก รถอีแตนพวกนี้ครับ ก็ทำงานอยู่นั้นประมาณ 5 ปี ก็ย้ายไปทำอู่10 ล้อ อู่ที่ซ่อม10 ล้อจริงๆจังๆก็อยู่ประมาณ 6 เดือน ก่อนจะเข้ามาทำงานกับบริษัทนี้นะครับ การเข้ามาทำงานบริษัทนี้ก็ ท้าทายตัวเองเอาเรื่องเหมือนกันครับ ก็มีเรื่องท้าทายเยอะแยะเลย ก็ด้วยความที่ว่า เข้ามาทำงานบริษัทนี้ก็ตอนอายุ 19 นะครับ ก็มีหลายท่านแซวเรื่องแว่นเข้ามานะครับว่าทำไมไม่ถอดแว่นเลย ก็ถอดแว่นนานไม่ค่อยได้ครับ ก็ แพ้ลมแพ้แสงนะครับอยู่กลางแจ้งผมก็จะใส่แว่นซะส่วนใหญ่ ก็ตอนนี้ก็ จะใส่แว่นนี้แล้วครับ ก็ขอใส่แว่นก่อนนะครับ ถอดแว่นนานไม่ได้ครับ ก็ถอดแว่นนานไม่ได้ครับ ก็ แสบตาครับ ก็ก่อนหน้านี้ถ้าท่านไหนได้ดูคลิป ที่ผม ร้อง cover เพลงใจสั่งมานะครับ ก็จะเห็นว่าคลิปนั้นก็ไม่ได้ใส่แว่น แล้วก็ ที่โซโล่กีตาร์เพลงStill Got the Blues นะครับ ก็จะอยู่ในคลิปแรกๆของช่องเลย คลิปนั้นก็ไม่ได้ใส่แว่น แต่ตอนนี้ขอใส่แว่นกันครับ เริ่มแสบตาแล้ว ที่สำคัญก็เขินกล้องนะครับ ถอดแว่นนานๆ ครับ ต่อครับก็ เริ่มทำช่อง YouTube มาก็ 6-7 เดือนแล้วก็ผู้ติดตามก็ ทะลุ 1,000 คนไปแล้ว ก็ตั้งใจไว้ว่าก็จะมาแนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการ ถ้าหากว่า ยอดซับทะลุ 1,000 นะครับ ตอนนี้ก็ทะลุแล้ว เริ่มเข้ามาซ่อมรถ ตอนอายุ13นะครับ ย้อนกลับไปนิดนึง ทำงานซ่อมรถจากการเป็นเด็กอู่ ก็ไม่ได้จบช่างมาโดยตรงก็ทำงานก็เริ่มก็คือจากบ้านมาตั้งแต่เด็กนะครับออกจากบ้านมาตั้งแต่เด็กเลย ก็เพื่อนๆหลายท่านเขาก็เรียนจนจบม.ปลายบางท่านก็ไปปวส.ต่อปริญญา แต่ผมก็ไม่มีโอกาสได้เรียนขนาดนั้นนะครับก็ไม่มีทุนเรียน มาเรียนต่อตอนอยู่ชลบุรีนะครับก็ศึกษาต่อ ก็ตั้งใจว่าจะให้จบปวส.แต่ก็ไปไม่ถึงนะครับก็ได้แค่ม.ต้นม.ปลายก็ไม่จบงานยุ่งก็เลยต้องทิ้งหยุดงานมาพอดีช่วงนั้นก็ หลายเรื่องครับก็มีทั้งเรื่องงานเรื่องดนตรี เข้ามาก็เวลาให้กับการเรียนก็เลยไม่มี สำหรับคลิปนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับ ถ้าหากท่านไหนจะถามเชิงวิชาการ ขอไม่ตอบนะครับก็ถ้าหากว่าท่านมีปัญหาเรื่องรถเรื่องอะไรที่อยากจะถามก็ให้ท่านเข้าไปคอมเมนต์ใต้คลิปนั้นๆนะครับ จะถามเรื่องอะไรก็ให้ท่านไปไล่หาดูครับว่า ปัญหาที่ท่านมีอยู่นั้น เป็นเกี่ยวกับประเภทไหนท่านไปคอมเมนต์ใต้คลิปนั้นนะผมจะเข้ามาตอบให้แต่ส่วนบางท่านก็ถามออกนอกเรื่องไปไกลผมก็จะไม่ตอบนะครับหลายท่าน ก็น่าจะรู้กันอยู่ในข้อนี้เพราะว่า เดี๋ยวจะเป็นการล้ำเส้นอาจารย์ท่านอื่นที่เขาทำคลิปไว้นะครับเผื่อเขาทำคลิป ตรงกับคำถามของท่านแล้วทีนี้ผมไปตอบ ถ้าหากว่าท่านเจ้าของคลิปท่านนั้นๆที่เขาทำเรื่องนั้นอยู่เขามาเจอ เขาก็อาจจะไม่พอใจได้เพราะว่าตอนนี้ช่องผม ผู้ติดตาม ถ้าเทียบกับท่านอื่นๆก็ถือว่ายังไม่เยอะครับแต่ว่าก็มีหลายท่านเข้ามาป่วนในช่องละเริ่มมีคอมเมนต์ป่วนเริ่มเข้ามากวนก็ไม่น่าจะมีอะไรให้ป่วนเลย ก็ยังมีคนป่วนนะครับแต่ผมก็ไม่ซีเรียสนะครับก็ถือว่าเป็นสีสันก็เปรียบเทียบเสมือน ท่านไหนที่เป็นนักดนตรีก็คงจะเข้าใจในจุดนี้ครับ ว่าท่านไปเล่นคอนเสิร์ตสดที่ไหนเนี่ยก็ อย่างน้อยๆหนึ่งงานก็ต้องมีหนึ่งคนหนึ่งท่านที่จะเข้าไปป่วนหน้าเวทีทุกงานจะต้องมี หรือถ้าท่านไหนเคยไปเที่ยวตามคอนเสิร์ตบ่อยๆก็จะเห็นครับก็จะมีคนประเภทนี้อยู่ ก็จะมีคนเมาคนไหนที่ป่วนหน้าเวทีอยู่ ทุกงานจะต้องมีนักร้องทุกท่านจะต้องเจอครับ ครับ สำหรับน้องๆช่างรุ่นใหม่นะครับ ก็ถ้าหากว่ายังไม่มีความรู้ประสบการณ์อะไรมาก ก็อาจจะเจองานเหนื่อยงานหนักงานยากก็เป็นเรื่องธรรมดาครับงานช่าง แต่ผมอยากจะบอกก็คือไม่ต้องท้อนะครับไม่ต้องท้องาน สิ่งหนึ่งที่ผมจะบอกกับ ทุกท่านก็คือถ้าหากว่าในกรณีที่เรา เพิ่งเรียนจบมาใหม่ๆประสบการณ์ในการทำงานอาจจะยังไม่มีถ้าท่านอยากประสบความสำเร็จครับต้องสู้ครับงานหนักงานยากอย่ากลัวครับ ยิ่งถ้าท่านมีโอกาสได้ทำงานยาก โอกาสที่ในวันข้างหน้าเนี่ย ที่ท่านจะพัฒนาตัวเองที่ท่านจะแก้ไขปัญหาตัวเองได้เนี่ยก็ย่อมจะมีสูงกว่าคนอื่นที่ ทำงานสบาย ที่ไม่ต้องเจอปัญหานะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่า ผมทำงานกับบริษัทนี้ ผม3 ปีแรกเนี่ยผมทำงานคนเดียวครับซ่อมรถบรรทุกเป็นอะไรที่หนักมาก รถ50กว่าคันซ่อมคนเดียวยากมากครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างเบรกคลัตช์เครื่อง ลุยเดี่ยวครับ มันก็ไม่ง่ายนะครับก็ หนักเอาเรื่องนี้เหมือนกัน มันก็เป็นความท้าทายนะครับ ซึ่ง การที่เราทำงานคนเดียวมันก็มีข้อดีและข้อเสีย คือผมเข้ามาทำงานเนี่ยก็ต้องพิสูจน์ตัวเองหลายอย่างเลย หนึ่งอายุเรายังน้อยผู้ใหญ่ก็ยังไม่รับความไว้วางใจเขาก็จะทดสอบเราทุกอย่างครับ ซึ่ง ผมก็เคยผ่านงานหนักๆมาก่อนก็ทั้งทำงานในไร่ ก็คือซ่อมรถในไร่เนี่ยรถเสียกลางทางรถเสียในไร่กลางค่ำกลางคืน ฝนตกฟ้าร้องตะลุยโคลนทำมาหมดครับซ่อมรถกลางโคลนกลางดินกลางโคลนฝนตกอากาศหนาวทำมาทุกอย่างครับกว่าผ่านมาจุดนี้ ทำงานดึกๆดื่นๆก็ ในสถานที่ทำงานเก่าเขาก็ไม่ได้มี OT ให้ไม่มีเบี้ยเลี้ยงให้นะครับก็ เราก็ทำงานไปทั้งปีก็ไม่มีวันหยุดก็มีหยุดประมาณ1สัปดาห์ครับช่วงวันที่10ถึงวันที่17เมษายนนะครับเขาก็หยุดให้ประมาณนั้นส่วนวันแรงงานวันหยุดนักขัตฤกษ์อะไรเราก็ไม่เคยได้หยุดกัน ทำงานก็ไม่มีเวลาเริ่มงานไม่มีเวลาเลิกงานก็ทำกันอย่างนั้นครับ เราก็ทำกันกับเพื่อนเพื่อนร่วมอู่ ในสมัยนั้นด้วยความที่ว่าเราเป็นเด็กบ้านนอกจนๆครับเราก็ไม่มีทางเลือกอะไรมากมาย แล้วก็เขาว่ายังไงก็ตามเขาแล้วครับ ก็ลุยกันไปครับก็มีหลายท่านที่ทำงานร่วมกันมาก็ไม่ไหว เพื่อน ในหลายท่านที่มาทำงานด้วยกัน ในอู่นั้นนะครับในอู่แรกเขาก็ไม่ไหวเขาก็ทำงานอยู่ปี2ปีเขาก็ออกบางท่านก็ไม่ถึงปีก็ต้องไป ผมก็หลายครั้งครับก็เกือบจะถอดใจเหมือนกันแต่ว่าก็ ดันมาถึงจุดนี้ครับ สิ่งที่ผมจะบอกกับน้องๆช่างรุ่นใหม่ก็คือเจองานหนัก อย่าท้ออย่าถอยครับสู้ไปก่อน สู้ให้ถึงที่สุดถ้าไม่ไหวจริงๆก็ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง สิ่งที่ผมบอกกับตัวเองก็คือซึ่งจากอู่เก่าผมเทียบแล้วผมรู้สึกว่าไม่น่าจะมีงานที่ไหนหนักกว่าที่นั่นอีกแล้ว เข้ามาในบริษัทนี้มีช่างพี่เขาแนะนำมาเขาบอกว่า วันข้างหน้าถ้าอยากมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น ก็ไปทำรถ10ล้อ ทำรถบรรทุกรายได้จะดีกว่าแต่งานมันหนัก ซึ่งผมนี่คิดว่าถ้า ไม่มีอะไรจะหนักเท่าอู่เก่าอีกแล้วก็คือ ในเมื่อ มีช่างท่านอื่นเขาทำได้ทำไมเราถึงจะทำไม่ได้ ในเมื่อเราก็ผ่านงานหนักๆมาก่อน ก็เลยต้องลองดูสักตั้งครับก็มาเจอบริษัทนี้ <laughs> ก็เขาก็รับช่างแค่คนเดียวครับก็มีช่างท่าน อื่นทำอยู่ช่างคนก่อนเขาทำอยู่นะครับก็ พอผมสมัครเขารับผมเข้าทำงานผมเข้าใจว่าผมก็จะมาเป็นลูกมือช่างท่านนั้นก็กลายเป็นว่าเขาไล่ช่างท่านนั้นออกครับ <laughs> แล้วรับผมเข้ามาแทนเขาก็วัดดวงกับเราครับแต่เขาก็พิสูจน์เราเยอะเหมือนกัน ก็ผมก็พิสูจน์ตัวเองอยู่3 ปี กว่าจะได้รับความไว้วางใจ ทำงานคนเดียว3 ปีเต็มๆเลยก็โดนทดสอบสารพัดเลยครับ เขาก็จะทดสอบความรับผิดชอบของเราเขาจะไม่ได้มาคุมงานเราเขาจะปล่อยให้เราทำงานไม่ยุ่งกับเราเลย ตรงนี้แหละครับ ตรงนี้เลยครับจุด ที่ว่าเราจะผ่านไม่ผ่านก็คือ เขาไม่จู้จี้เราเขาให้เราทำงานเองเขาจะดูว่าเรามีความรับผิดชอบแค่ไหนนี่แหละครับ ทุกวันนี้ก็มีรถยนต์2 คันนะฮะ ก็เป็น ใช้กระบะ1 คันแล้วก็รถเก๋ง1 คัน ก็ไม่ง่ายกว่าจะมาจุดนี้จากเด็กบ้านนอกจน เส้นทางชีวิตของผมก็ค่อนข้างจะยุ่งยากอยู่ ตอนนี้ก็มีเพื่อนร่วมงานอยู่ 2-3 ท่านนะครับที่ทำงานก็มีช่างสี2 ท่านแล้วก็มีช่างอีกท่านหนึ่งก็น่าจะเคยเห็น หลายๆท่าน ที่เคยตามคลิปผมทุกคลิปก็จะเคยเห็นอีกท่านหนึ่งครับที่ร่วมงานอยู่ก็ เป็น ในคลิปถอดยางคลิปใส่ยาง ก็เป็นเพื่อนมาจากอู่เดียวกันที่ทำงานด้วยกันนะครับก็ลุยกันมาตั้งแต่สมัย เด็กวัยรุ่นนะครับก็ตั้งแต่สมัยอายุ12 13 14ช่วงนั้นนะฮะ เราก็ทำงานตั้งแต่เด็กกัน แล้วก็เด็กบ้านนอกจนกันทั้งคู่ครับก็มาลุยกันด้วยกันก็จนมาเจอกันทุกวันนี้ก็เริ่มจะตั้งตัวกันได้ ก็ไม่ ได้ร่ำรวยอะไรครับก็ แค่พออยู่พอกินนะฮะ ก็อาจจะผ่านมาก็ไม่ง่ายครับก็ลุยกันหนักครับพิสูจน์ตัวเองเยอะแยะ สิ่งที่ผมจะบอกก็คือถ้าหากว่าท่านอยากประสบความสำเร็จไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามครับ1ท่านต้องรับผิดชอบงานก่อน2เอาจริงเอาจัง3เรียนรู้เพิ่มเติมครับสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมากก็ เราต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดนะครับ อาจจะไม่เก่งที่สุดแต่ว่า เราก็ต้องมีความสามารถเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าทุกวันนี้การแข่งขันสูง เคยเห็นหลายท่านนะครับ มีน้องๆหลายท่านที่มาเล่าสู่กันฟังเรื่องการทำงานเป็นงานโรงงานหรืองานอะไรก็ตามครับก็หลายท่านก็ส่วนมากก็จะเน้นงานสบายหลบๆเลี่ยงๆยิ่งเข้ากะกลางคืนเขาบอกว่ามีที่หลบนอนแอบนอนตรงนั้นตรงนี้ แบบนั้น ท่านจะไม่มีอะไรดีเลยครับ เดี๋ยวเขาก็จับได้ครับแล้วก็ ถ้าเป็นแบบนั้นก็มันจะไม่มีการพัฒนาตัวเองเลย ถ้าหากวันหนึ่งท่านต้องเจองานเดี่ยว งานที่ต้องใช้ความสามารถจริงๆท่านจะหลบจะเลี่ยงไม่ได้ครับเพราะงานจะไม่เดินเลย พองานไม่เดินเขาก็รู้ครับว่าท่านไม่ได้ทำงาน ก็สิ่งที่ผมบอกไว้ก็น่าจะเป็นข้อคิดดีๆให้กับทุกท่านนะครับ ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามถ้าสู้ สักวันท่านต้องประสบความสำเร็จครับ ก็ต้องบอกครับผมทำงานกับบริษัทนี้มาตั้งแต่อายุ19ทำมา10 กว่าปีแล้วตอนนี้ก็21นะครับ19ไม่รู้นับเลขผิดหรือเปล่าครับ ทำอายุ19มาถึงวันนี้อายุ21 10 กว่าปีแล้ว ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับก็มาแนะนำคร่าวๆแนะนำตัวแนะนำ ประวัติคร่าวๆแนะนำการใช้ชีวิตถ้าน้องๆช่างรุ่นใหม่อยากจะประสบความสำเร็จในวันข้างหน้าถ้าอยากจะก้าวหน้านะครับ ก็ฝากไว้เลยก็1อดทนครับขยัน ซื่อสัตย์แล้วก็ พัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆครับ เราอย่าหยุดนิ่งครับถ้าหากว่าคิดว่า สิ่งที่เรามีมันพอแล้วก็ลองดูท่านอื่นครับเปรียบเทียบเรากับท่านอื่นๆว่า ท่านอื่นเขามีอะไรดีแล้วเรามีอะไรดีครับ ปรับหาครับ ผมก็ไม่ได้เก่งนะครับก็ต้องบอกก่อนนะผมแค่ทำงานได้แค่บางอย่าง ไม่ได้เป็นซะทุกอย่างสิ่งไหนที่ทำได้ผมก็จะมาเล่ามาสอนมาบอก มาเล่าสู่กันฟัง ก็ผมก็ ยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ ก็ หาโอกาสศึกษาเหมือนกัน ครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ